ตอนนี้หนูก็สับสนอยู่เหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วหนูขอมากไปหรือว่า เขาให้ไม่ได้จริงๆกันแน่คือหนู
อืม
จะเป็นคนที่ เรียกร้องความสำคัญจากเขาทุกอย่างเลย
อืม พี่ถามคำหนึ่งนะฟ้า
ความสุขไว้จากเขา
ฟ้าไม่มั่นใจอะไรในตัวเองเหรอ
ค่ะ
Club Friday.
ให้ไม่พอหรือขอมากไป
นะคะสายนี้คุณฟ้าสวัสดีค่ะ เล่าสิคะเจออะไรคะฟ้า
ค่ะ เรื่องของหนูนะคะตอนนี้หนูก็สับสนอยู่เหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วหนูขอมากไปหรือว่า เขาให้ไม่ได้จริงๆกันแน่คือหนู
อืม
จะเป็นคนที่ เรียกร้องความสำคัญจากเขาทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาพัก เวลาหลังเลิกงาน
ครับ
เวลาวันหยุดคือหนูจะต้องการแค่ เวลาจากเขาชอบให้เขา เลือกว่าเขาจะเลือกอะไรระหว่างอยู่ตรงนั้นหรือกลับบ้านมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
คือหนูกับเขาอ่ะอยู่ บ้านเดียวกัน
อืม
แล้วหนูอ่ะจะเป็นคนที่มีงานพิเศษหารายได้เสริมอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
เช่นขายของอ่ะขายของอย่างนี้ไม่ดีก็ไปรับจ้างทำอย่างอื่น
อืม
ยอมรับว่าเป็นคนหาเงินเก่ง
ครับ
แล้วก็ให้เขาอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างที่เขาขอแต่ว่าให้เขามากกว่าให้ตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
อืมให้เขานี่คือให้อะไรครับ
เขาอยากกินอะไร
อืม
ให้เงินซื้อของ
อืม
อยากไปไหนอยากได้อะไรคือเราให้เขา เยอะอย่างเช่นวันนี้ค่ะเขาขอเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะอะ
อืม
เราพาเขาไปซื้อและเราก็หวังลึกๆว่าเนี่ยเขาดีใจแล้วเย็นเนี้ย เขาจะต้องทำดีกับเราเพื่อเป็นการขอบคุณ
อืมอืม
แต่พอถึงเวลาตอนเย็นจริงๆมันกลับกลายเป็นเขา ขอไปนั่งเล่นกับเพื่อนแทนที่จะอยู่กับเราเราก็รู้สึกน้อยใจแบบ
อืม
อืม
อ้าวทำไมอ่ะ
อืม อืม
วันนี้วันหยุดอยู่บ้านตั้งแต่ เช้าถึงเที่ยงพอเที่ยงลืมตาขึ้นมาก็ อยากจะไปนู่นไปนี่ที่มันไม่ใช่อยู่กับเราหนูจะมีความรู้สึกตลอดเลยว่า ทำไมอ่ะทำไมเขาถึงไม่เลือกเราเช่นเขาไปข้างนอกหนูก็จะโทรหาเขาแล้วว่า เมื่อไหร่จะกลับ อ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับตอนนี้หนูถ้าเกิดเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงกลับหนูก็จะไม่ต้องกลับตอนนี้
อืม
อืม
เขาก็จะแบบประมาณว่าทำไมอ่ะหนูบอกว่าอ่ะถ้าไม่กลับตอนเนี้ยหนูเนี่ยจะหนีเขาไปนอนที่อื่นนะ
อืม
โดยที่หนูก็หวังว่าอ่ะเขาได้ยินคำเนี้ยเขาจะต้องแบบพี่เดี๋ยวรีบกลับมาเดี๋ยวหนีเขาก็ยังไม่อยู่อะค่ะเขาก็ยัง แป๊บแต่เขาก็ไม่ได้ไล่ให้หนูไปนะเขาบอกแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวหนูก็ไม่ถ้าไม่มาตอนนี้จะสตาร์ทรถไปแล้วนะ
อืม
เขาก็ เขาก็ไม่กลับอะค่ะ
อืม
แต่พอหลังจากที่เขา เสร็จธุระจากตรงนั้นและนั่งเล่นพอและ มืดและดึกและเขากลับมาถึงบ้านเนี่ย เขาโทรหาหนูเขาโทรง้อให้หนูกลับ หนูก็ใจอ่อนกลับ แล้วเขาก็จะบ่นหนูประจำว่าหนูอะ งี่เง่ายอมเขาไม่ได้เลยคือหนูก็บอกกับเขาว่า คือหนูยอมเขา ทุกเรื่องอะแต่เขาไม่เคยมีเรื่องเจ้าชู้หรือนอกใจเขาก็มักจะอ้างคำนี้ค่ะว่า เขาไม่เคยนอกใจหนูเลยนะ เขาไปนั่งเล่นกับเพื่อนไปสุขสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันดีกว่าเขาไปหาผู้หญิงคนอื่นไหมหนูก็บอกเขาไปว่าบางทีความรักมันก็ต้องการมากกว่าอยากได้ความเอาใจบ้างอยากได้อะไรก็ได้ที่ทำให้หนูรู้สึกสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หนูก็ยอมรับนะคะว่าหนูงี่เง่าแต่หนูสงสัยว่าสิ่งที่หนูให้เขากับสิ่งที่หนูต้องการจากเขาเนี่ยมันแลกกันไม่ได้เลยเหรอ หนูต้องเป็นผู้ให้ต้องยอมอย่างเดียวเลยเหรอ
อืม อืม
ยอมให้ทั้งของให้ทั้งเงินให้ทั้งเขาอยากไปไหนก็ไปหนูต้องเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งรอสามีกลับจะไปไหนก็ไปอยากได้อะไรก็บอกแบบนี้เหรออันนี้คือความคิดหนู
อืมอืมค่ะเออฟ้าโทรเข้ามาทำให้พี่มีแบบเอาชีวิตหนูมาเป็นวิธีคิดเหมือนกันนะ เหมือนคนสองคนรู้สึกว่าฉันก็ไม่เห็นผิดเลยเช่นฟ้าให้ทุกอย่างเงินก็ให้ของก็ให้ฉันขอแค่เวลาแค่นี้ไม่ได้เหรอ
อืม
ในส่วนของเขาเองเขาก็รู้สึกว่าก็นี่ไงเขาก็ไม่ได้แบบไปนอกใจที่ไหนไงก็แค่ไปขอใช้เวลาบ้างบางส่วนบ้างเท่านั้นเองเห็นป่ะถ้าคนสองคนนี้คุยกันนะทั้งสองคนมองจากมุมตัวเองไม่มีใครผิดเลยใช่ป่ะคะเพียงแต่แค่นิดนึงค่ะฟ้าอันนี้ถ้าบังเอิญว่าฟ้าเป็นคนโทรเข้ามานะพี่จะบอกฟ้าก่อนว่าการให้เงินการให้ของหรืออะไรก็ตามหนูไม่ได้ให้เพื่อซื้อเขานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ไม่อยากให้หนูคิดแค่ว่าหนูซื้อเสื้อให้เย็นนี้เธอต้องให้เวลาฉันเพื่อเป็นการกตัญญูต่อเสื้อที่ฉันซื้อให้สิ
ค่ะ
มันไม่ใช่อะค่ะคือคนเป็นแฟนกันมันไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นว่าให้ร้อยได้ร้อย ให้ร้อยได้พันก็ดีสินะแต่พอให้ร้อยได้50เฮ้ยทำไมมันไม่ได้เท่ากับร้อยที่ฉันเสียไป พี่ว่าคนรักกันไม่ได้ให้กันแบบเป๊ะๆขนาดนั้นน่ะ
หนูก็อยากจัดการกับชีวิตเองว่าทำยังไงที่จะแบบไม่ต้องตามเขาแล้วอะแบบหนูจริงๆแล้วหนูอยากเลิกตามผู้ชายคนนี้หนูอยากเลิกเอาความสุขไปฝากไว้กับ หนูรู้สึกว่าทุกวันนี้ความสุขหนูขึ้นอยู่กับเขาเขาอยู่หนูดีใจเขาไม่อยู่หนูรู้สึกว่าเขาไปไหนเขาไปไหนทำไมเขาไม่ง้องอนกันทำไมเขาไม่ง้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ถ
อืม
หนูอยากเลิก
ามคำหนึ่งนะฟ้า
ความสุขไว้จากเขา
ฟ้าไม่มั่นใจอะไรในตัวเองเหรอ
ค่ะ
คนที่จะคิดแบบเนี้ย
อืม
เหมือนเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองตลอดเวลาว่าการก้าวเท้าออกจากบ้านของเขาเขาต้องไปเจอสิ่งที่ดีกว่าฉันเขาต้องไปอยู่ข้างนอกและมีความสุขกว่าฉันแน่ๆพูดตรงๆมันดูเป็นผู้หญิงไม่เท่อะฟ้าคือถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราคือคนที่ดูแลเขาดีและเรารักกัน
อืม
ฟ้าไม่อยากได้คนคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านกับเราแบบมีความสุขหนูอยากได้คนคนหนึ่งที่เห็นเขาอยู่ในบ้านแล้วโอเคละความรักฉันสมบูรณ์ทั้งที่เขาอึดอัดแทบตายอย่างเงี้ยหนูเอาเหรอ
อืม
จริงๆหนูก็รู้สึกว่าเขาอยู่บ้านอ่ะเขาไม่มีความสุขแต่ทุกครั้งที่เขาออกไปนอกบ้านอ่ะคือถ้าเขาออกไปปุ๊บเนี่ยในความคิดหนูนะคะหนูจะคิดว่าอ่ะถ้าเขาไปถึงแล้วเนี่ย
อืม
เขาน่าจะมีทักแชทมาหาหนูบ้างว่า
อืม
ถึงแล้วนะหรืออะไรสักแต่นั่นคือเขาออกไปเขาหายไปเลยอะค่ะ
อืม
เราเคยขอเขาไหมคะ
เออเนี่ยเคยเขาก็ปรับตัวได้พักหนึ่งอ่ะพอครั้งต่อมามีปัญหาเรื่องนี้ก็มาทะเลาะกันเขาก็เป็นมุมมองว่าทำไมทำอะไรเขาต้องรายงานตลอดเลยเหรอเขาต้องถ่ายรูปส่งหนูก็บอกว่าหนูก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นแต่แบบทำเหมือนแบบไม่มีหนูอยู่แล้วนะในเวลานั้นเวลาที่เจอเพื่อนอะไรอย่าง
เดี๋ยวไอ้ประโยคแรกพี่เข้าใจแต่ประโยคหลังนี่ดราม่า
อืม
ประโยคหลังคือใช่สิพอเธออยู่กับเพื่อนเธอก็ไม่มีฉันในชีวิตเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
เออ
ถ้าเกิดเราจะบอกเขาเราอาจจะบอกแค่
ความรู้สึกหนูเป็นอย่างเลย
แล้วอาจจะบอกกับเขาแค่ว่าอ๋อทักแชทมาหน่อยว่าถึงแล้วห่วงเฉยๆขับรถดีๆหรือเปล่า มันเป็นการสื่อสารอีกแบบนึงอะค่ะฟ้าลองก่อนก็ได้แต่พี่มีความรู้สึกว่าฟ้าเหมือนกับการจับเขาเอาไว้แล้วเขาจะต้องเหมือนถูกมัดอะ อันนี้พี่อยากให้มองอีกมุมนึงเหมือนกันนะคะ เหมือนเขาถูกมัด เหมือนกับแบบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ถูกใจหนูมันมักจะกลายเป็นสิ่งที่ตามมาด้วยการทะเลาะกัน แต่จริงๆแล้วถ้าอะไรก็ตามที่ไม่ถูกใจหนูอาจจะไม่ต้องจบที่การทะเลาะก็ได้ไงนะพี่ว่า แค่อยากรู้เองอะขับรถปลอดภัยก็ดีแล้ว
อืม
มันอาจจะจบแค่ตรงนั้นก็ได้นะแต่ไม่ใช่ว่าหนูดึงมันไปสู่อยู่กับเพื่อนปั๊บไม่มีฉันในชีวิตเชียวนะ
เอออันนั้นดราม่า
อันนี้เป็นดราม่าแล้วมันจะทำให้เกิด
อืม
toxic ในความสัมพันธ์
อืม
ในที่สุดแล้วมันต้องเชื่อในกันและกันก่อนด้วยนะ ถ้าบังเอิญว่าเชื่อแล้วแล้วเกิดเขาทำลายความไว้วางใจอันนั้นค่อยเป็นอีกโหมดหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ มันต้องเชื่อในกันและกันบ้างเหมือนกันนะคะว่าก่อนเจอเราเขาก็ใช้ชีวิตของเขาได้ และมันจะได้ปรับโหมดแห่งการที่พอเห็นฟ้าโทรเข้ามาทีไร มันจะไม่ใช่แค่ความห่วงใยแต่มันคือการหวงจริงๆแล้วมันแค่ตกไม้เอกไปอันเดียวเองนะแต่เพียงแต่ว่ามันเกิดจากอะไรคะการสื่อสารไง
อืม
ถึงแล้วใช่ไหมโอเคได้เลยอย่ากินเยอะนะหรือถ้าเกิดว่าถ้าเมาก็โทรมาบอกนะเดี๋ยวขับรถไปรับกับการที่ อ๋ออยู่กับเพื่อนปั๊บลืมฉันเลยนะเห็นป่ะว่าอารมณ์มันต่าง
เออ
อ่ะสั้นๆตรงนี้พี่แค่อยากจะบอกว่าในที่สุดจงรักกันและอย่า
ค่ะ
mindset มันเป็นเรื่องสำคัญเนอะ
อืม
เมื่อกี้ mindset ของหนูคือหนูต้องให้เงินให้ของแล้วหนูต้องยอมเขาอีกเหรอคะ อันนี้ไม่ใช่ mindset ของคนรักกัน ถ้าของนั้นไม่อยากให้ไม่ต้องให้เงินไม่ได้อยากให้ไม่ต้องให้ก็ได้
ค่ะ
แค่เราคุยกันตามประสาคนสองคนที่รักกันเอาใจมาแลกกันบ้างก็ได้อย่าเพิ่งคิดว่าฉันจ่ายเงินไปเพื่อจะได้เวลาของเธอมาคนละเรื่องค่ะเราไม่ได้จ้างใครให้มารัก นะคะ
ค่ะ
นะค่อยๆค่ะฟ้าถ้าใน10เรื่องที่น้องเป็นน้องปรับได้สักเรื่องหนึ่งพี่ถือว่าโอเค
เออเพราะว่าไอ้จุดที่มันปรับได้มันเกิดจากการที่มี mindset ที่เปลี่ยนนี่แหละแล้วพอ
ค่ะ
mindset มันเปลี่ยนนิดนึงมันปรับได้ทุกเรื่องเลยฟ้า
ใช่
เอออยากให้ฟ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันสบายๆครับสบายใจแบบว่าเขาก็มาดูแลเราเองโดยที่เราไม่ต้องขอนั่นคือสิ่งที่ฟ้าต้องการไม่ใช่หรอ
นะ
ใช่ไหม สบายสบายกว่านี้ฟ้าผ่อนผ่อนหน่อย
อืม
เออฟันผ่อนหน่อย
ตึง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 เป็นตึงไป
<laughs> แล้วตึงไปก็ไม่มีใครมีความสุขด้วยนะหนูเองก็ดูทุกข์จะตาย
ใช่ อืม
เออ
คบกันสบายสบายอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจดีกว่าครับ
ค่ะ
นะคะนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะฟ้า
จ้าจ้ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ให้ไม่พอหรือขอมากไป